สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ 5 โมงกว่าๆ คุยกับพี่สาวจนไฟมอด <laughs> คุยกันนาน วันนี้ตื่นเช้า วันนี้อากาศเย็นๆ ค่ะ ก็เลยมาผิงไฟ <coughs> แต่ละวันเนาะ บางทีก็ตื่นสาย ทีก็ตื่นเช้า ช่วงนี้อะไรอะไรก็เข้าที่มั่ง ก็เลยนอนสบาย ไม่กังวล นอนหลับสบาย ทุกอย่างพร้อม มีเครื่องซักผ้า มีน้ำอุ่น ที่กระท่อมแม่ไม้ วันนี้น้องก็จะมาทำน้ำให้อีกสองจุด ทำไฟอีกสองจุด น้องเขยอะค่ะ ปึ๊บ กระรอกเรียกกันตื่นละ มีอาหารให้ มีสตาร์แอปเปิลให้ ของดีๆ กระรอกกินไปหมด ไม่ทัน ไม่ทันกระรอกเขา ธรรมชาติเนาะ แล้วเราก็เอาไม่ได้ ปล่อยเขากินอิ่ม มีความสุข แฮปปี้กัน น้อยหน่งก็มาดูทุกวัน มาเยี่ยมชมน้อยหน่งทุกวันเลย น้อยหน่งก็คือมะเนียงแห้ง <laughs> เนาะ อยู่ต้นนั้นสตาร์แอปเปิลนั่นละ กินละ <laughs> สวัสดียามเช้าค่ะ อึ๊บ เดี๋ยวก็จะกวาดบ้านละ เราชอบกวาดบ้านตอนเช้าเช้า มันจะไม่ฟุ้ง กวาดตอนยามสายมัน อากาศมันร้อนแห้งมีลม แล้วฝุ่นจะฟุ้ง โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ